好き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 愛してる好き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 ไทย料理เมนูตำมะเขือค่ะอร่อยน้ำลายไหลเลยอะหอมมะเขือเทศไม่ใช่มะเขือ สวัสดีค่ะ เมเป็นคนญี่ปุ่นค่ะこんにちはเมと申します。日本人です。วันนี้จะทำเมนูตำมะเขือค่ะตำมะเขือภาคเหนือค่ะ
ตำมะเขือ ฟังแล้วเปรี้ยวปากเลยครับ นึกถึงน้ำพริกหนุ่มขึ้นมาคู่กันในหัวทันทีเลย อาหารไทยแต๊ๆเลยเจ้า
ภาคเหนือของญี่ปุ่นค่ะไม่ใช่ภาคเหนือของไทยค่ะ
แหม มุก5บาท10บาทเก่งตลอดเลยนะครับคุณเมย์แล้วนึกยังไงวันนี้ถึงอยากทำตำมะเขือครับ
พอดีหน้ามะเขือค่ะมะเขือยาวมะเขือยาวญี่ปุ่นเนี่ยเป็นสีดำอย่างนี้มีพริกหนุ่มด้วยก็เลยทำเมนูตำมะเขือกันดีกว่า
ใครเป็นคนสอนให้คุณเมย์รู้จักเมนูนี้ครับ
ชื่อร้านเฮือนจ่ายองค่ะที่เชียงใหม่พอดีได้รู้จักกันกับพี่แดงเป็นเจ้าของร้านเฮือนจ่ายองเขาก็สอนทำอาหารเหนือให้หมดเลยค่ะเขาไม่หวงสูตรเลยค่ะ
นี่แสดงว่าเรียนทำอาหารเหนือมาหลายเมนูแล้วสิครับเนี่ย ชอบเมนูไหนที่สุดครับ
ซ่าผักกาดน้อยโอ้โหโคตรอร่อยเลยค่ะของเขาอะ
เดี๋ยวครับคุณเมย์มันอร่อยขนาดถึงกับต้องโคตระกันเลยเหรอครับเนี่ย อยากจะไปชิมดูเลยว่าอาหารอะไรทำให้คุณเมย์เสียกิริยาได้ขนาดนี้
ผักกาดน้อยผักกาดที่ยอดอ่อนๆเนี่ยค่ะเอาไปใส่กับยำเหมือนยำค่ะแต่ว่าน้ำยำเนี่ยค่ะโอ้โหมีเคล็ดลับเยอะมากเลยค่ะน้ำยำของเขานะคะมีใส่เนื้อปลาแล้วก็ปลาร้ากะปิหอมแดงกระเทียมอะไรโอ้โหเยอะแยะแล้วก็คลุกกับผักกาดน้อยอร่อยน้ำลายไหลเลยอะ好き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 愛してる好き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 ไทย料理แปลว่าชอบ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 รักชอบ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 อาหารไทยค่ะ
อ้าว อยู่ดีๆก็ปล่อยจอยกลางงานเลยนะครับคุณเมย์คิดถึงอิคคิวซังขึ้นมาซะงั้น น่ารักนะครับเนี่ย
ลงมือกันเลยนะคะเมย์ก็จะเผามะเขือก่อนกรีดมะเขือเพื่อกันแตกนะคะกรีดอย่างนี้จะได้ไม่ระเบิดค่ะเวลาย่างไม่ระเบิดค่ะนี่ด้วยค่ะส่วนอย่างนี้นะคะเอาไปเผาเลยค่ะ เผาด้วยตู้นี้ดีกว่าจนสุก โอเคไป ต่อไปย่างมะเขือกันค่ะ จริงๆแล้วอยากจะย่างด้วยเตาถ่านเลยค่ะแต่ว่าแม่ก็อยู่ในโตเกียวแล้วก็อยู่ในคอนโดเนี่ยทำอย่างนี้ไม่ได้เลยใช้ตรงนี้วิธีการย่างก็เป็นอย่างนี้แหละ แต่มะเขือทานคู่กับข้าวเหนียวเนี่ยยิ่งอร่อยมากขึ้นเยอะเลย สุกแล้วค่ะสุกพอดีแล้วค่ะ เห็นไหมคะเมย์จะซิดข้าวเหนียวให้ดูนะคะ นี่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  มา ได้เลยค่ะ นี่ค่ะนุ่มไหมคะ ข้าวสุกกำลังดีค่ะเห็น ต่อไปลอกมะเขือเผากันนะคะ สีไหม้นิดๆนะคะจะได้มีกลิ่นหอมแต่ว่าตอนที่ไม่โดนไฟเนี่ยมันจะปอกเปลือกลอกยากมากเลยค่ะแล้วก็สีก็ไม่สวยでは唐辛子切っていきます。เดี๋ยวหั่นพริกกันนะคะ最後に、準備したものを今からクロックで叩き潰していきます。ขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็จะตำเครื่องที่เราเตรียมไว้ใส่หอมแดงกับกระเทียมเผาค่ะ แล้วต่อไปพริกเผาค่ะกระเด็นแน่เลย ชอบเข้าตาน่ะเวลากระเด็นเมย์สงสัยกันอยู่นะทำไมตาเราอะเป็นเล็กขนาดนี้ใช่ไหมทำไมชอบมาเข้าตา เพราะอะไรไม่กระเด็นตอนนี้นะกระโดดแต่ตาอย่างเดียว
พริกมันไม่ได้กระเด็นเข้าตาอย่างเดียวหรอกครับคุณเมย์มันกระเด็นไปทั่วละมั้งแต่ไม่มีอวัยวะส่วนไหนแสบจี๊ดทันทีเหมือนตาไงครับเราก็เลยไม่ค่อยรู้สึก
แล้วใส่มะเขือเผาลงไปค่ะ กลัวกระเด็นค่ะดูมือสิคะสนใจอยู่เนี่ย ยัง ก็ ทุกอย่างน่ะเข้ากันดีทุกอย่างน่ะให้เข้ากันดีแล้วก็โอเคแล้วค่ะ อย่างนี้ตำอย่างนี้เลยไม่ก็อย่างนี้อันไหนดีมากกว่ากันทำแบบไหนดีจะได้มีความตั้งใจอ่ะ
คณะตลกไหนสนใจเชิญคุณเมย์ไปเล่นตลกติดต่อมาได้นะครับจะตำพริกยังมีมุกลีลาเพียบ
ชิมก่อนปรุงรสนะคะ มีความหวานของมะเขือเคลื่อนนะคะ อันดับแรกใส่กะปิค่ะ เราตำนะคะเดี๋ยวใส่ปลาร้าต้มลงไปค่ะ โอเคชิมรสชาติก่อนใส่เกลือ ใส่เกลือ ครึ่งหนึ่งก่อน แต่ต้องรสจัดนะ เพราะว่าเราทานคู่กับไข่ต้มกับข้าวเหนียว เดี๋ยวเมใส่ผักชีกับอันนี้นิดหนึ่งでは盛り付けします。เดี๋ยวจัดจานกันค่ะ
ดูทำง่ายๆเลย แถมน่ากินด้วย ล้ำขนาดไหมครับคุณเมย์
出来上がりました。じゃあ味見してみます。เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวชิมกันนะคะ เดี๋ยวต้องมีข้าวเหนียวก่อน เดี๋ยวปั้นข้าวเหนียวก่อนนะคะ
ลีลาจกข้าวเหนียวเป็นลูกข้าวนึ่งได้สบายเลยครับเนี่ย น้ำลายไหล
หอมมะเขือเทศ ไม่ใช่มะเขือ
เอ้า ใส่มะเขือเทศลงไปตอนไหน ไม่ได้มุกใช่ไหมครับ แค่โกะเนอะ
แล้วก็ตามด้วยความอูมามิมาจากน้ำปลาร้ากับกะปิ แล้วก็เกลือ แล้วก็ความหวานมาจากมะเขือค่ะ ปั้นเมย์เป็นคนญี่ปุ่นค่ะ เมと申します。日本人です。今日は、焼きナスのディップをご紹介しました。焼きナスの香りと、それからプララ、それからガピの旨味が混ぜり合った美味しい一品になりました。อร่อยนะคะ เข้ากันสุดๆเลยอะ ลองชิมไหมคะ?